เรื่องนี้เป็นวายจีนแนวลี้ลับมีเรื่องของวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้อง นายเอกถูกวิญญาณของน้องสาวที่เอาแต่ใจมากๆตั้งแต่สมัยยังมีชีวิตอยู่จนถึงตาย คอยตามรังควานจะเอานั่นเอานี่ นายเอกก็พยายามที่จะตามใจน้อง ล่าสุดขอมือถือ นายเอกก็ซื้อแล้วก็มาวางหน้าโรงให้ น้องสาวก็มาวีนว่าของมันใช้ไม่ได้ นายเอกก็ไม่รู้จะทำยังไง แม่ก็บังคับว่าต้องตามใจน้องให้ตามใจน้อง ตั้งแต่เล็กๆก็รับรู้มาตลอดว่าแม่ไม่ไม่ชอบตัวเอง แม่เกลียดตัวเอง รักแต่น้องสาวมาตลอด นายเอกอึดอัดพอโตก็เลยแยกบ้านไปอยู่ที่อื่น จนน้องมาเสียไป แม่ก็ยิ่งเย็นชากับตัวเองใหญ่เลย พยายามหาของไปให้น้อง พอไปงานเลี้ยงรุ่นสมัยมัธยม เราได้บังบังเอิญไปเจอกับเพื่อนเก่า แล้วจำได้ว่าที่บ้านเขาอ่ะเป็นวัดทำนองนั้น ก็เลยไปปรึกษาเรื่องนี้ว่าผีน้องสาวมาตามรังควานแบบจะขอของ ตัวเองจะต้องทำยังไง เพื่อนคนนี้ก็เลยแนะนำให้ไปหาพระเอกที่ร้านศาลคนกระดาษ นายเอกก็ไปตามลายแทงเลย แล้วก็ไปเจอร้านของพระเอกอ่ะอยู่ปีกวิเวก อันเงียบสงบ บรรยากาศก็คือดูหลอนอะแต่นายเอกกับไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร พอไปเจอเขาก็ว่าจ้างให้ทำมือถือให้ พระเอกก็ประดิษฐ์จากกระดาษนั่นแหละ ก็ตัดกระดาษทำไป นายเอกก็นั่งมองนั่งซึมซับบรรยากาศที่ทุกอย่างเป็นกระดาษไปหมดเลย แล้วพระเอกก็ทำเสร็จ นายเอกก็กลับมาให้น้องสาว อ่ะ นางได้ถูกใจแล้วก็จบไปเรื่องหนึ่ง หลังจากนั้นก็มาอีก ลบเล้าจะมาเอากระเป๋ารุ่นที่เพื่อนตัวเองมี แต่นายเอกก็ไม่อยากสปอยแล้วอะทำไมเอาแต่ใจขนาดนี้ตายแล้วก็ไม่ไปผุดไปเกิด ประกอบกับว่ายันที่พระเอกให้มามันกันน้องสาวไม่ให้เข้าใกล้ นางก็เลยยิ่งโมโห ก็เลยไปหลอกผีเพื่อน จนเพื่อนน่ะรีบเอากระเป๋ามาให้ที่บ้าน นายเอกก็รู้สึกว่าแบบนี้มันมันไม่โอเคแล้วอ่ะ มันจะมีวิธีไหนที่จะแบบจัดการได้บ้าง แล้วน้องผีน้องก็เลยไปฟ้องแม่ แม่ก็มาตบนายเอกอีกว่าทำไมไม่ตามใจน้อง ทำไมถึงแบบร้ายกาจกับน้อง นายเอกก็แบบอยากจะเคลียร์ใจเรื่องที่ตัวเองคาใจมานานแล้วเหมือนกัน จริงๆก่อนหน้านี้เคยสงสัยว่าตัวเองไม่ใช่ลูกเขาด้วย แล้วแอบเอาผมไปตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ว่าผลน่ะก็ออกมาเป็นแม่ลูกกัน แต่ก็รู้สึกว่าตอนนั้นอาจจะเป็นเพราะพ่อเล่นตุกติกหรือเปล่าส่วนพ่ออ่ะก็ทำงานแต่นานๆจะกลับบ้านทีไม่ค่อยอยู่ที่บ้าน เวลานายเอกจะพูดเรื่องนี้ทีไรอ่ะพ่อก็จะปฏิเสธแบบอย่าถามถึงอย่าพูดถึง แล้วก็พยายามเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือเหยาะแหยะจัดการอะไรไม่ได้รู้ทั้งรู้ว่าแบบเมียดูแลลูกรักลูกไม่เท่ากันก็ยังแบบไม่จัดการอะไรอ่ะ จนพระเอกอ่ะก็คือดูดูออกอ่ะดูรู้พอจะรู้ว่าเขาอ่ะมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็เลยบอกใบ้เรื่องชาติกำเนิดไป จนนายเอกอ่ะก็มารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่ตัวเองเรียกว่าพ่อแม่มาตลอดอ่ะไม่ใช่พ่อแม่จริงๆนั่นแหละ แต่ว่าเป็นน้า น้องชายของแม่กับน้าสะใภ้ส่วนพ่อแม่จริงๆของตัวเองอะตายไปแล้วแต่ว่ามันก็จะมีปมที่เศร้าอยู่ต้องย้อนไปตอนที่นายเอกอะตอนยังเด็กพ่อแม่นายเอกอะเป็นคนรวยแล้วพ่ออะมาดูแลกิจการช่วงแรกๆอะก็ทำตามความเชื่อก็คือไปขุดศพเด็กมาเลี้ยงเอามา feel แบบถ้าเป็นคนไทยก็เลี้ยงกุมารประมาณนั้นมาเลี้ยงเอาเด็กมาเลี้ยงสี่คนแล้วกิจการก็รุ่งเรืองให้ช่วยกันดูแลก็คือได้ผลแต่ว่าทุกอย่างมันมีสิ่งแลกเปลี่ยนแล้วสิ่งแลกเปลี่ยนที่ผีเด็กอย่างพวกนั้นต้องการก็คือ นายเอกแต่ว่าพ่อแม่แล้วก็พี่ชายของนายเอกรักนายเอกมากก็ไม่อยากให้ ก็ตัดสินใจแลกด้วยชีวิตตัวเองเนี่ยแหละก็เลยให้น้องชายอ่ะที่เป็นน้าของนายเอกที่ตอนนั้นแต่งงานแล้วมารับนายเอกเป็นลูกแต่ก็ยื่นยื่นข้อเสนอนะคือแบบให้เลือกเพราะถ้าเอานายเอกไปเลี้ยงก็ต้องรักเหมือนลูกแล้วตัวเองก็จะไม่มีโอกาสมีลูกชายด้วยซึ่งตอนนั้นน่ะทั้งน้องชายน้องสะใภ้ก็รับปากดิบดีเลยแต่พอทำเข้าจริงๆก็ทำไม่ได้แบบน้าสะใภ้อ่ะไม่ชอบแบบเป็นอิจฉาแม่นายเอกเพราะว่าเขาอะ perfect แล้วก็รู้สึกมีปมอยู่ในใจว่าตัวเองอ่ะเป็นคนบ้านนอกแล้วรู้สึกว่าแม่นายเอกอะเหยียดตัวเองก็เลยไม่ชอบเขารับลูกเขามาเลี้ยงอ่ะก็รักเขาไม่ได้เต็มใจแล้วหนึ่ง แล้วพอตัวเองท้องแรกอ่ะก็พยายามดูแลประคบประหงมอย่างดีแต่สุดท้ายก็แท้งแล้วมารู้ที่หลังอ่ะว่าเป็นลูกชายก็ยิ่งเกลียดนายเอกเข้าไปใหญ่เลยพอมามีลูกสาวก็รักแล้วก็แค่มองหน้านายเอกอ่ะก็นึกถึง พี่สะใภ้ที่ตัวเองเกลียดเขามาตลอดนี่เลยเป็นเหตุผลที่ที่นายเอกรู้สึกว่าแม่เกลียดตัวเองก็เพราะเขาไม่ใช่แม่แล้วเขาก็ไม่ได้รักเราด้วยจนกระทั่งแม่ต้องเรียกว่าน้าสะใภ้นายเอกพานายเอกไปที่คฤหาสน์ที่ พ่อแม่นายเอกพี่ชายนายเอกอยู่กับผีก็คือเป็นคฤหาสน์คฤหาสน์หลังเก่านั่นแหละเขาก็ใช้ชีวิตหลังความตายด้วยกันในบ้านหลังนั้นก็คือตั้งใจจะเอานายเอกไปแลกกับวิญญาณลูกสาวตัวเองซึ่งมันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกนายเอกไปทั้งๆที่รู้ว่าอาจจะไม่ได้รอดกลับมาแล้วก็ได้แต่อยากจะจบเรื่องนี้สักทีก็เลยทำให้ได้รับรู้ว่าความรักจากพ่อแม่ที่ตัวเองโหยหามาตลอดอ่ะมันมีอยู่จริงๆมันคือพ่อแม่แท้ๆของเขาเนี่ยแหละได้รับรู้ว่าพ่อแม่แท้ๆของเขารักเขามากแค่ไหนเขามีพ่อแม่ที่รักมีพี่ชายที่รักที่ยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อเขาแล้วจริงๆผีเด็กอ่ะก็ไม่ได้ร้ายกาจแบบชั่วร้ายอ่ะจริงๆแล้วก็ความเป็นมาก็น่าสงสารผีเด็กที่พ่อนายเอกไปขุดมาก็ เป็นเป็นเด็กที่ถูกแม่ฆ่าฆ่าตายสมัยมาหลายร้อยปีก่อนคือเขาไม่เคยได้รับความรักเลยพอได้มาเจอครอบครัวของนายเอกก็ก็รักเหมือนพ่อแม่จริงๆแล้วก็รักนายเอกเหมือนน้องชายจริงๆอยากให้มันเป็นครอบครัวแล้วเขารู้ว่าตอนที่นายเอกอยู่ข้างนอกไม่มีความสุขโดนน้ากับน้าสะใภ้เลี้ยงดูมาแบบไม่ดีก็เลยเข้าใจว่านายเอกอยู่ข้างนอกไม่มีความสุขก็เลยจะชวนมาอยู่ด้วยกันประมาณนั้นแต่พอพ่อแม่ได้คุยกับนายเอกได้รู้แล้วว่าตอนนี้นายเอกรักพระเอกแล้วก็มีความสุขมีที่ที่เป็น safe zone อ่ะก็เลยถามนายเอกต่อหน้าผีเด็กว่า ตอนเนี้ยลูกอยู่ข้างนอกมีความสุขกับชีวิตใช่ไหม พอนายเอกอะนึกถึงพระเอกก็ก็ตอบว่าใช่ ตอนเนี้ยเขามีความสุขดีกับชีวิตข้างนอก ก็เลยต่อรองกับผีเด็กว่าไม่ต้องให้นายเอกมาอยู่ด้วยหรอกก็อยู่กันเหมือนเดิมเนี่ยแหละ มีพ่อแม่แล้วก็ พี่ชาย ส่วนนายเอกอะในช่วงเทศกาลหรือนานๆครั้งก็จะมาเยี่ยมที อย่างนี้ดีกว่า ผีเด็กก็โอเคอย่างนั้นก็ได้ พอนายเอกจบประเด็นนี้เรื่องราวทุกอย่างเคลียร์เคลียร์ใจหมดแล้วก็เก็บกระเป๋าไปอยู่กับพระเอกเลย เพราะตอนนี้รักกันแล้ว แล้วก็จบไปอย่าง happy เรื่องนี้พอดก็ จะมาแหวกแนวหน่อย เป็นแนวศาลกระดาษ เป็นของที่คนตายใช้ความเชื่อเรื่องการเลี้ยงผีเด็กของคนจีน เอาจริงๆปมวิญญาณอะ น้อยน้อยนะไม่เท่าไหร่ เรื่องความน่ากลัวเรื่องความอะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นปมเรื่องครอบครัว นายเอกมากกว่าที่เยอะปมดราม่าแบบน้าสะใภ้ประสาทแดกกับคือแบบเป็นครอบครัวที่ toxic อะไม่แปลกที่นายเอกจะจะสงสัยว่ากูคือลูกเขาหรือเปล่าก็เลี้ยงแบบนั้นน่ะใครจะไม่รู้สึกอะส่วนเรื่องของพระนายความสัมพันธ์มันจะไม่ได้แบบหวือหวามากมันจะเป็นแบบเรื่อยๆมาเรียงๆของคนที่โตแล้วไม่ได้มีฉากกุ๊กกิ๊กฉากหวานอะไรแต่เป็นแนวที่แบบอบอุ่นมากกว่าใครชอบสไตล์นี้ก็ไปหาอ่านกันได้จ้า